สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันดีกว่า เป็นเกมนัดที่ 14 ประจำวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน 2020 เริ่มกันที่อุทัยธานีเปิดบ้านแพ้กับเกษตรศาสตร์ไป 0-1 สมุทรสาครก็แพ้นครปฐม 1-3 เชียงใหม่ยูไนเต็ดแพ้ให้กับอยุธยายูไนเต็ด 0-1 แล้วก็ศรีสะเกษ FC แพ้ให้กับขอนแก่น FC ไป 0-1 โอ้โห ต้องบอกว่า 4 คู่วันนี้ทีมเยือนชนะรวดเลย นั่นเลยทำให้ตอนนี้อันดับ 1 ก็เป็นหนองบัวพิชยะเก็บไป 34 คะแนน อันดับ 2 เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดมี 27 คะแนน อันดับ 3 นครปฐม 26 คะแนน อันดับ 4 เชียงใหม่ยูไนเต็ด 26 คะแนน อันดับ 5 แพร่ยูไนเต็ด 26 คะแนน โอ้โห สูสีมากๆเลยนะเนี่ย กลับมาที่อันดับ 6 ครับ เป็นเชียงใหม่ FC 24 คะแนน อันดับ 7 อยุธยายูไนเต็ด 22 คะแนน อันดับ 8 ระนอง 20 คะแนน อันดับ 9 ก็ราชนาวีมี 20 คะแนนเช่นกันไปที่อันดับ 10 ตอนนี้เป็นชัยนาทมี 19 คะแนน อันดับ 11 เกษตรศาสตร์ 17 คะแนน อันดับ 12 ลำปาง FC 17 คะแนน อันดับ 13 MOF ศุลกากร 16 คะแนน อันดับ 14 อุดรธานี FC 15 คะแนน อันดับ 15 ขอนแก่น FC 14 คะแนน แล้วก็มาถึงโซนตกชั้นครับ 3 อันดับสุดท้าย อันดับ 16 เป็นศรีสะเกษ FC ครับ ฟอร์มแผ่วอย่างน่าใจหายครับ เก็บไป 12 คะแนนเอง อันดับ 17 สมุทรสาคร 7 คะแนน แล้วก็อันดับ 18 เป็นอุทัยธานีมี 5 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเปาโลคอลาโดของขอนแก่นยูไนเต็ดที่ซัดไป 13 ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดมี 3 คน มีเฟเรราดอสซันโตสของนครปฐม พิชานนท์จันหลวงของแพร่ แล้วก็วาเดมิโลโซเลสของหนองบัวครับที่จ่ายไปคนละ 5 ลูก เดี๋ยวมาส่งท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีก 2 เกมถัดไปนัดที่ 15 ในสุดสัปดาห์หน้าเริ่มกันที่เสาร์ที่ 28 ก็จะมีเกษตรศาสตร์เปิดบ้านเจอชัยนาท หนองบัวพิชยะทำศึกบิ๊กแมตช์กับขอนแก่นยูไนเต็ด ขอนแก่น FC จะพบกับอยุธยายูไนเต็ด เชียงใหม่ FC เจอศรีสะเกษ FC แล้วก็ระนองเจอกับ MOF ศุลกากร วันอาทิตย์ที่ 29 ฮะ ก็จะมีนครปฐมเจออุดรธานี ลำปางพบสมุทรสาคร ราชนาวีเจอเชียงใหม่ยูไนเต็ด แล้วก็แพร่จะพบกับอุทัยธานี